หนึ่งแต้มแบบ ลุ้นระทึกถึงวินาทีสุดท้ายรู้สึกอะไรบ้างครับ
ก็ วันนี้ก็ต้องยกเครดิตให้นักเตะและก็สตาฟอย่างที่ทำงานหนัก แล้วก็ขอบคุณ ผู้บริหาร แล้วก็ขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องที่มาเชียร์ลูกหลานชาวยาลอของเราด้วยครับ
เด็กใหม่อะครับที่เสริมเข้ามาวันนี้รู้สึกจะมีการปรับจูนกับเพื่อนร่วมทีมได้หรือยัง
โอเคก็ต้องปรับแก้ไขกันต่อไปเพราะฟุตบอลของเราอย่างที่บอกเด็กๆว่า ต้องมีการแก้ไขทุกวินาทีและก็ทุกช็อต เพราะว่าเราเสริมค่อนข้างเด็กๆที่ได้เรารุ่งขึ้นมาจากชุดโค้กคัพหรือว่าชุดเยาวชนมาหลัง
พูดถึงเกมกลางสัปดาห์นะครับกับนครอีกแบบหนึ่งที่ถือ
ก็ถือว่าผมเชื่อว่าเป็นเกมที่สนุกนะครับกับนครเพราะว่าอย่างน้อยบนหัวตารางเนี่ย เลกแรกที่เราไปเยือนนครเนี่ยเรามีโอกาสสู้ได้สบายกับทีมที่อยู่ ชั้นหัวตารางครับ
ฝากอะไรกับแฟนบอลหน่อยครับวันนี้
ก็ขอบคุณแฟนบอลทุกคนที่มาชมเชียร์ลูกหลานชาวยาลออย่างน้อยก็สายเลือดใหม่ ยาลอเพื่อ สู้ต่อไปในฤดูกาลนี้ครับ
ครับขอบคุณมาก
ครับผม